สวัสดีครับ ผมนายอนุชาชิมเพชร อยู่อำเภอห้วยกระเจ้านะครับ จังหวัดกาญจนบุรี อาชีพหลักๆก็คือทำอ้อย ทำนา ทำมันสำปะหลัง เริ่มปลูกอ้อยมาก็ประมาณ น่าจะ10 ปีแล้ว คือเดิมพื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ย มันเป็นพื้นที่เลี้ยงวัวแล้วก็ทำนา เพราะเมื่อก่อน ตอนที่เรายังเล็กๆรุ่นๆพอมีอาชีพเป็นเกษตรกรทำนาอย่างเดียว คือทำนาแล้วก็เลี้ยงวัว พอเลี้ยงวัวก็ ขายวัวซื้อที่ขยายไปเรื่อยเพื่อจะ ให้วัวมีที่กว้างๆเพื่อจะเอาไว้เลี้ยงวัว เสร็จแล้วพอเราเริ่มโตขึ้นมา พื้นที่ที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็เริ่มเยอะขึ้น พื้นที่ที่เรามีอยู่เนี่ยบางครั้งมันก็ไม่พอที่จะเลี้ยงวัว ก็เลยยุบวัวลง เปลี่ยนจากการเลี้ยงวัวมาเริ่ม ทำมันสำปะหลัง แล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร เพราะว่าพื้นที่เดิมมันเป็นพื้นที่ลุ่ม มันเหมาะกับการทำนา เราก็เลยเปลี่ยนจากมันสำปะหลังมาเป็นอ้อย ทีนี้ มันมีอาชีพหลักๆอยู่ด้วย คือผมเป็นช่างซ่อมมอไซค์ พอเห็นว่าเริ่มทำอ้อยได้ดีก็สร้างเครื่องมือให้ ก็เริ่มทำอ้อยลองผิดลองถูกมาจน มามีอ้อยอยู่เนี่ยน่าจะประมาณ100 ไร่ ดินมันส่วนใหญ่มันจะเป็นดินร่วนปนทรายนะ ไม่ค่อยเก็บน้ำ ปัญหาของอ้อยที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็คือ เราเป็นอ้อยน้ำฝน ไม่มีแหล่งน้ำที่จะ เอาไว้ใช้เพียงพอในการเพาะปลูกมัน อ้อยพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าจะปลูกจะต้องเริ่มพฤษภาหรือมิถุนารอฝนมา ถ้าจะเริ่มปลูกอ้อยใหม่นะ แต่ถ้าเป็นอ้อยตอก็คือเราเก็บเกี่ยวไปแล้วก็ดูแลกันไปตามอัตภาพ ถ้าว่าเรามีบ่อน้ำที่เราขุดเอาไว้เอง เราก็สูบน้ำใส่บ้างอะไรบ้างเวลาที่มันเหี่ยวมันเช่า แต่ถ้าไม่มีก็ต้องปล่อยกันไป รอฝนมาแล้วถึงจะได้บริหารจัดการใส่ปุ๋ยฉีดยาอะไรกันก็ว่ากันไปตาม ที่เราจะทำได้เพราะว่ามันต้องรอเทวดานะ เดิมเริ่มทีก็ที่ได้จากเพื่อนๆกันที่เรา พ่อพันธุ์เข้ามาไม่ไหม้เลยก็เป็นขอนแก่นทราบ ทีนี้พอปลูกไปปลูกไปโรงงานก็จะมีพันธุ์อ้อยดีๆ พันธุ์อ้อยที่มันเป็นพันธุ์ใหม่ๆมาให้เราปลูกอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็น KPK 9851 ที่เราปลูกอยู่ทุกวันนี้นะ มีน้อยนะแถวนี้ส่วนใหญ่ที่ว่าเราผ่านมาถ้าว่า ผ่านไปเห็นมีอ้อยอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอนแกนซ้ำแต่ของผมเนี่ยเหมือนมีแปลกก็เข้ามาพอเอา ไอ้พันธุ์เนี้ยไอ้ PK 9851เนี่ยมาปลูกแล้วมันน่าจะเหมาะกับพื้นที่ตรงที่เราอยู่เนี่ย คือเวลาน้ำฝนปุ๊บน้ำมันจะไล่มารวมตรงที่แปลงเราเนี่ย เยอะกว่า เมื่อก่อนเคยใส่คอนแกนไว้พอน้ำท่วมข้างแล้วมันจะเลื่องมีอาการเป็นใบเลื่อง แต่ไอตัวเนี้ยถ้าอ้อยโตไปประมาณสัก3 เดือนหรือ5 เดือนไปแล้วน้ำท่วมข้างมันจะยังเคี้ยวสดใสอยู่ มันจะไม่ค่อยเช่าตายอ่ะพูดง่ายๆก็เลยอ่ะ มันน่าจะมาถูกทางแล้วก็เลยใส่พันธุ์นี้อยู่ตลอด
แล้วผลผลิตก็คือไม่ได้ต่างกัน
ผลผลิตมันก็ไม่ได้ต่างกับขอนแก่นนะ แต่พื้นที่บริเวณที่ทำอยู่เนี่ยมันจะกี่เจ้ากี่เจ้าก็ไม่รู้ถ้าว่าเป็นน้ำฝนนะมันก็จะอยู่เนี่ยประมาณ10 ตันเนี่ยแหละเต็มที่ถ้าได้10 ตันปีหน้าโอ้ต่อไร่10 ตันนี่โอ้ ได้ดีเว้ยอ้อยน้ำฝน ปัจจุบันเนี่ยผมมีเครื่องมือพอเริ่มมีเครื่องมือแล้วอะไรแล้วผมจะปลูกอยู่ช่วงประมาณ ปลายปลายกุมภาเข้าเดือนมีนาช่วงมีนาจะปลูกทั้งเดือน คือช่วงนั้นเราจะ เก็บเกี่ยวผลผลิตของ ปีที่ผ่านมาสมมติว่าปียังกับ6 ปี65เนี่ย เดี๋ยวที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวเสร็จช่วงประมาณ มกรากุมภาไปกลางๆเกือบมีนาเราก็จะเก็บเกี่ยวเสร็จเราก็จะปลูกอ้อยใหม่เลย ทีนี้อาศัยว่าเรามีเครื่องมือ มีรถไถเอง ผมจะอาศัยปลูกเป็นใช้น้ำใส่หลังคา ปลูกดินแห้ง เปิดน้ำไปพร้อมกับอ้อยใส่ลงไปเลย พอปลูกเสร็จเรียบร้อย ก็จะฉีดยาคุมแห้งเลย ยาคุมแห้งที่ใช้ก็ส่วนมากก็จะเป็นดาราเฮกซ่า ฉีดหลังจากที่วันที่เราปลูกไปปุ๊บพอรุ่งขึ้นเราก็ฉีดเลย ให้ใช้ ถ้าว่าวันไหน แรงงานมีคนงานพร้อมมือปืนพร้อมก็เอาคนงานเดินฉีดเลย แต่เน้นเป็นคุมแห้ง คุมแห้งตัวนี้มันก็จะอยู่ได้ ใช้เวลาได้นาน จนกว่าฝนจะมาแหละ แต่อ้อยมันจะขึ้นตามกำหนดของมันคือ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ในตัวที่เราเปิดใส่จากหลังคาลงไป มันก็จะมีความชื้นอยู่ใต้น้ำก็จะขึ้นมาอ้อยมันจะขึ้นปกติ แต่วัชพืชจะไม่มีการขึ้น ถ้าฝนไม่มาหน้าดินไม่เปียกมันจะไม่ขึ้น เราก็รอไป พอ มีฝนมารอบแรกนะ จะประมาณช่วงเมษา ช่วงสงกรานต์เคยมีฝน พื้นที่แถวเนี้ยมันจะอยู่ประมาณนั้นแหละ พอมีฝนมาปุ๊บ ถ้ามันมีวัชพืชขึ้น เราก็จะใช้ ไดยูรอน น่าจะเป็นของหมาแดงจะชื่อพาโคแลกครับผมจำไม่ผิด เอาพาโคแลกห่อครึ่ง กับดาราเอมีน ครึ่งลิตร ฉีดเก็บวัชพืชในร่อง พอฉีดเก็บแล้วอะไรแล้ว เราก็จะเริ่มทำรุ่นกลบลังร่องอะไรไปเรื่อยไป ทีนี้ก็ทิ้งไว้ จนกว่าฝนจะมาอีกรอบคือถ้าฝนมาอีกรอบช่วงเนี้ยมิถุนากรกฎาเนี่ยช่วงเนี้ย มาจนถึงสิงหาเนี่ยเราก็จะเริ่ม ใส่ปุ๋ยฉีดยาอีกรอบหนึ่ง ก็จะใช้สูตรประมาณนี้แหละ พาโคแลก1ห่อก็คือ1 กิโลแล้วก็อามิทีนยาฆ่าครึ่งห่อ ดาราเอมีนครึ่งลิตร ที่จะเก็บรอบหลังเนี่ยนะ เพื่อจะกำจัด ใบกว้าง ในรอบที่2ก็จะเป็นพาโคแลก1 กิโล1ห่อนะพาโคแลก แล้วก็ อะมิทีน ครึ่งห่อครึ่งโลแล้วก็ดาราเอมีนครึ่งลิตร เพื่อจะเก็บยาในร่องทั้งใบแคบและใบกว้าง หลังจากที่เราใช้แล้วมันก็ โอเคอยู่นะ คือ ใบแคบใบกว้างเนี่ยมันถ้าว่าใบกว้างเราไม่มีดาราเอมีนช่วยเนี่ยมัน จะสยบหญ้าไม่ลงแถวนี้หญ้ามันแรงจริงๆ หลังจากนี้ไปมันก็ต้องดูว่าจังหวะฝนเราแล้วก็ดูจังหวะที่เราฉีดไปเนี่ยถ้าว่ามันเราคุมวัชพืชอยู่ดีอะไรดีเราก็จะไม่มีการฉีดอีกบริเวณรอบๆที่เราอยู่เนี่ยนะครับประมาณ100 ไร่ เดี๋ยวจะพาไปดู รอบๆและเดี๋ยวจะไปให้ดูวัชพืชด้วยว่าที่เรายังตอนที่เรายังไม่ได้กำจัดยาเนี่ยว่าวัชพืชแถวเนี้ยมันแรงยังไง เยอะยังไงเราถึงจำเป็นจะต้อง ใช้ยาปริมาณแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดูอ้อยกันดูแปลงเลยครับเนี่ยถ้าว่าอ้อยประมาณนี้ช่วงฤดูนี้เนี่ยมันจะมีวัชพืชอยู่ตามโคนอ้อย เดี๋ยวเราจะต้องฉีดยาเก็บ รอบเนี้ย รอฝนเนี่ยนะ มันจะมีวัชพืชอยู่ ร้ายๆเนี่ยนี่ ร้ายๆเรานี่ นะครับหญ้าตัวร้ายเลย ถั่วผี ฝักพริก ยาพวกนี้ จำเป็นจะต้องมีตัวบวกนอกจากพาโคแลกดาราเอมีนแล้ว อามีทีนด้วยเพื่อจะ ฆ่ามัน ซึ่งในแปลงเราเนี่ยมันจะมีมากอัตราการใช้ก็ พาโคแลก1ห่อ อามีทีนครึ่งห่อแล้วก็ดาราเอมีนครึ่งลิตรทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการปลูกอ้อยของผมนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ทำอ้อยมีความสุขกับการปลูกอ้อยนะครับขอบคุณครับ